โอเคครับน้อง ตอนนี้ก็มาดูข้อสอบโครงการเรียนล่วงหน้าเคมีม.เกษตร และ general chemistry ม.เกษตรนะครับ วันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องการหาสูตรโมเลกุลจากเซลล์หน่วยนะครับ มันเป็นบทที่อยู่ในของแข็งนะครับ ตรงนี้นะ รูปสวยงามเลยนะครับ อาจารย์ให้มานะครับ เขาบอกว่า ใช้ของแข็งที่มีอนุภาคเซลล์หน่วย ดังรูปตัวเนี้ย ของแข็งนี้มีสูตรเป็นอะไร ข้อสอบข้อนี้ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเรียนกับพี่นะ ก็จะเจอโจทย์ที่มีรูปร่างแบบนี้เยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย การที่เราจะหาสูตรเนี่ยโมเลกุลของของแข็ง ตัวนี้นะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้1ลูกบาศก์หรือ1เซลล์หน่วยอ่ะ มันประกอบไปด้วย C อย่างละกี่อนุภาค แล้วก็ D อย่างละกี่อนุภาคนะครับ คือรูปภาคอนุภาคที่เป็นทรงกลมเนี่ยมันไม่ได้ใช้ของมันคนเดียวนะ เพราะว่าเซลล์หน่วยมันจะต้องต่อกับลูกบาศก์อันอื่นอีกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกทรงกลมแต่ละลูกเนี่ยมันก็จะต้องมีการแชร์กันจาก กับเซลล์หน่วยอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลักการอยู่ว่า ถ้าลูกทรงกลมเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่มุมนะครับ ลูกทรงกลมอยู่ที่มุมเนี่ย ให้เรานับ1/8หรือคูณด้วย1/8มีกี่ลูกก็คูณด้วย1/8ไปนะครับ อยู่ที่ด้าน ไม่เอาที่ด้านอยู่ที่หน้าลูกบาศก์แล้วกันนะครับ ถ้าอยู่ที่หน้าลูกบาศก์ให้เรานับเป็น1/2หมายความว่า มีลูกทรงกลมอยู่ที่หน้าลูกบาศก์กี่ลูกก็ให้นับให้คูณด้วย1/2นะครับ แล้วก็ที่ขอบ ให้นับเป็น1/4หมายความว่าอยู่ที่ขอบกี่ขอบก็คูณด้วย1/4ไปนะครับ โดยลักษณะ ของการเป็นขอบเนี่ยมันอาจจะดูงงนิดนึงนะ ขอบเนี่ยสมมุติว่าเรามีเส้น นะครับมีเส้นของ ลูกบาศก์ในลักษณะนี้ นะครับ ไออนุภาคสีน้ำเงินเนี่ยก็คืออยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างเส้นเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าขอบ นะครับผม มุมก็คือมุมหน้าก็คือหน้านะ ตอนนี้เรามาดูก่อนว่า C เนี่ยมันมีลูกทรงกลมอยู่ตรงไหนบ้างกี่ลูกนะครับ สำหรับ C นะครับพี่เลยเขียนว่า จำนวน อนุภาคของ C นะครับ ก็จะมีลูกทรงกลมอยู่ที่มุม8มุมนะก็คือตัวนี้ มุมที่1 2 3 4นะครับ5 6 7 8นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี8ลูกมุมก็คูณด้วย1/8ใช่ไหมนี่กลายเป็นตัวนี้ออกมานะครับ แล้ว C ก็ยังมีลูกทรงกลมอยู่ที่หน้าของลูกบาศก์ตัวนี้คือหน้าลูกบาศก์นะครับเนี่ยถ้าลูกทรงกลมอยู่ตรงกลางก็เรียกว่าอยู่ที่หน้านะครับ มีอยู่ที่หน้าของลูกบาศก์ ทุกด้านเลยเพราะว่าลูกบาศก์จะมี6ด้านนะ บนล่าง 2 ขวาซ้าย 2 แล้วก็หน้าหลัง 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงมีลูกบาศก์6หน้าเดี๋ยวพี่ติ๊กให้ดูนะ นี่นะครับ นี่หน้าที่ 1 นะ หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 หน้าที่ 4 นะครับ หน้าที่ 5 แล้วก็หน้าที่ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะบวกกับ 6 คูณด้วย ถ้าหน้าคูณด้วย1ส่วน2นะครับ เพราะว่าต้องแชร์กับคนอื่น 2 เซลล์หน่วย เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 1 บวกกับ 3 ใช่ไหมกลายเป็น 4 อนุภาคนะครับ ดังนั้นสรุปว่าใน 1 เซลล์หน่วยเนี่ยมีอนุภาคของ C อยู่ 4 อนุภาคนะ ตอนนี้มาดูจำนวนอนุภาคของ D บ้างนะครับ D เนี่ยอยู่ที่ขอบกี่ขอบก็มีขอบเห็นป่ะ มันก็จะเป็นรูปทรงกลมอยู่ระหว่างกลางเส้นนะครับเดี๋ยวพี่ติ๊กให้ใช้สีแดงแล้วกันนะครับ มีอยู่ที่ขอบก็คือ 1 2 3 4 5 นะครับ 6 7 นะครับ 8 ด้านหลังอีกนะครับ 9 10 11 12 ขอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 12 ถ้าขอบเนี่ยจะคูณด้วย1ส่วน4นะครับ แล้วก็มีที่ศูนย์กลางของลูกบาศก์เลยนะ 1 ตัว ศูนย์กลางของลูกบาศก์เนี่ยมันไม่ได้ไปแชร์กับใครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันนับเป็น 1 ได้เลยนะใช้สีเหลืองแล้วกันนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นก็บวก 1 เพราะว่าถ้าอยู่ศูนย์กลางลูกบาศก์ไม่ต้องแชร์กับใครนะครับ ก็เป็น1คูณ1นั่นแหละ ดังนั้นรวมกันมันก็จะได้จำนวนอนุภาคทั้งหมด 4 อนุภาคเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นใน 1 เซลล์หน่วยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย C4 แล้วก็ D4 เห็นป่ะอัตราส่วนมันเท่ากันเลย ดังนั้นเนี่ยอัตราส่วนอย่างต่ำก็เป็น1ต่อ1ถูกต้องป่ะเพราะว่ามันเป็น4ต่อ4ไงถ้าเราหาให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็เป็น1ต่อ1เพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลข้อนี้ก็จะอยู่ในรูปของตอนแรกมันเป็น C4 D4 ถูกต้องป่ะเราทำให้มันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็เป็น C กับ D นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบช้อย D ตัวนี้นะครับ เนี่ยแหละน้องก็จะเป็นการนับเซลล์หน่วยนะครับ อนุภาคที่อยู่ในเซลล์หน่วยของลูกบาศก์มันก็จะมีวิธีการนับในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าพี่มีข้อสอบใหม่ๆมาเพิ่มมาก็จะมาอัปเดตคลิปให้นะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับน้องบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ